สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ เป็นเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็น พระปิดตาเมืองชลบุรีนะครับเนี่ยนี่ เนื้อผงผสมว่านนะครับลงแชล็คนี่มันมีดูนะครับ นี่ดูนะครับ ผงผสมว่านนะครับลงแชล็คเนี่ยเก่าๆเดิมๆนะครับแท้ดูง่ายนะเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ไปทางเมืองชลบุรี นะครับ ก็จริงๆนะครับนะพระองค์นี้อยู่กับผมมาสักพักแล้วนะครับจริงๆอ่ะนะครับพี่คนที่เขา <coughs> ที่ผมเช่าเขามา เขาบอกที่ด้วยนะเขาบอกที่เขาบอกวัดด้วยนะก็สายชลบุรีนั่นแหละนะครับแต่ผม ลืมเก็บไว้นานลืมนะครับพอจะเอามาทำคลิปเอาเฮ้ย มันลืมอ่ะพี่นะครับเนาะนะครับก็เลยอ่ะนะครับ ลืมก็ บอกกันว่าจำไม่ได้แล้วกันแต่ไปทางสายชลบุรีนะครับเนาะเนี่ยเนื้อผงผสมว่านลงแชล็คนะครับ <coughs> นะครับ บางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยลืมทำไมไม่ดูใน Google มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะผมคน ตรงๆนะผมชัดเจนนะครับผมก็ดูนะครับแต่มันไอ้ที่ว่าสแกนจากรูปถ่ายนะครับ มันมีองค์มันมีแบบมันมีองค์เหมือนนะครับแต่มันอุ้ยตรงนั้น มันดูเข้าไปไม่ได้นะครับก็ดูนะพี่นะก็ผมทำแล้วล่ะนะครับแต่มันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ก็ถ่ายรูปมันก็ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับมันก็มีความคล้ายนะครับเนาะไปทางสายชลบุรีนั่นแหละนะครับแต่องค์เนี้ยนะครับเหมือนสุดนะครับนะแต่เวลากดเข้าไปดูมันค้างอยู่เงี้ย <laughs> ไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ่ะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็นะผมก็ตรงๆชัดเจนนะครับมันหาไม่ได้นะครับเราก็เพราะองค์อื่นมันก็ใช่ไหมครับมันก็ไม่ค่อยจะขายเท่าไหร่นะครับ นี่นะ ก็นะครับ สายชลบุรีเนี่ยนะครับจะมีเกจิที่เขาแยกออกมาเป็น5องค์นะครับถ้าศึกษาดีๆนะครับแต่ผม พูดตลอดนะครับว่าผมไม่ได้เก่ง ทางเรื่องจำพิมพ์นะครับเนาะ ผมก็ดูศิลปะแต่ก็อย่างว่านะเขาก็บอกว่าที่ไปจากนั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ เนื้อหาเขาเก่านะครับนะดู นะครับ ถ้าเพื่อนพี่ดูนะครับเนาะ พระลงแชล็คนะครับพระลงแชล็คเพื่อนพี่คิดถึงใครครับนะครับหลวงพ่อสดถูกไหมครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับแล้วหลวงพ่อสดมรณภาพปี2502อ่ะนี่นะดูแชล็คนะครับ ถ้าไม่ดูพิมพ์นะเห็นไหมครับ แชล็คเก่านะครับแล้วดูเนื้อหานะครับนี่เก่าๆนะครับถ้าเป็นพระผงวัดปากน้ำก็นะครับ ใช่ไหมครับ ดู เนื้อหาจัดๆนะครับแชล็คแห้งๆอย่างนี้นะครับมันก็แท้ดูง่ายอยู่แล้วนะเห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะ ธรรมชาติพระนะครับเขาคือนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับผม นี่นะ ครับ นี่ดู แชล็คโหดๆเลยนะครับ เก่าๆโหดๆเลยนะผงผสมว่านแบบเนี่ยดูนี่นะดูเดี๋ยวลงกล้องอีกทีนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ครับ ก็นะครับเนาะพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับก็ก่อนจะไปลงกล้องนะครับเนาะ ก็พอดีมี เพื่อนๆพี่ๆนั่นแหละนะครับทำไมถึงต้องเป็นเก่งพรพ่อโสธรนะครับทำไมถึงต้องเป็นพรพ่อโสธรที่ผมมาต่อท้ายชื่อไอชื่อผม นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรนี่นะมันก็ บางทีคนแบบทักมาในไลน์ก็น้องอยู่8 ริ้วอยู่เมืองฉะเชิงเทราอยู่ที่ไหนอะอะไรเงี้ยเหมือนคนเขาอยู่ใกล้ๆกันนะครับเขาจะแบบ ก็ถามหากันหรือไม่ก็เอารูปเอาแบบเอาพระหลวงพ่อโสธรนะครับ เอาพระหลวงพ่อโสธรมาให้ผมดูนะครับผมบอกตรงๆนะครับหลวงพ่อโสธรผมดูไม่เป็นนะ ครับแล้วผมก็ไม่ได้อยู่8 ริ้วด้วยผมไม่ได้อยู่ฉะเชิงเทรานะครับแต่ทำไมถึงต้องเป็นแบบพรพ่อโสธรนะครับก็คือนะครับ คือสิ่งเนี้ยผม เคยบอกไว้แล้วนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะครับแต่ก็จะมาย้ำอีกทีนะครับว่า นะครับทำไมถึงต้องเป็นพรพ่อโสธรนะครับก็คือนะครับ ตอนเด็กๆนะครับผมเป็นเด็กขี้โรคนะครับผมเป็นเด็กขี้โรคอ่ะในยุคที่แบบไอ้หม้อหุงข้าวจำนำได้ครกกระสากหินน่ะจำนำได้กางเกงยีนจำนำได้นะครับ คือผมเป็นคนแบบขี้โรคไม่มีนะคือข้างๆบ้านก็เรียกว่าวันละโรคอ่ะวันละโรคอ่ะไม่ใช่วันนั้นโรคนะวันละโรค คือวันนี้มันป่วยอันนั้นพรุ่งนี้มันป่วยอันนู้นมะรืนมันป่วยอันนี้เมื่อวานมันป่วยอันนั้นคือแบบวันละโรคอ่ะนะครับ คือแบบขี้ป่วยอะครับเนาะขี้โรคนะครับแล้วตอนนี้ มันก็มีป้าคือแบบป่วยจนพ่อแม่จนนะครับเนาะก็มีป้าข้างบ้านเขาแนะนำนะครับว่านะครับ ให้แม่จุดธูปกลางแจ้งนะครับจุดธูปกลางแจ้งเหมือนยกนะครับ ภาษาโบราณนะครับเนาะก็เหมือนยกให้เป็นลูกหลวงพ่อโสธรนะครับเนาะจะได้แบบให้ท่านดูแลปกปักรักษาคุ้มครองนะครับจะได้โตจะได้แบบดีขึ้นจะได้แบบหายจากป่วยจากโรคจากภัยมันเป็นความเชื่อแล้วมันแบบ มันป่วยมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันป่วยมาอย่างนั้นตลอดจนแม่ผมแบบ คือเอาครกกระสากไปจำนำอ่ะเอากางเกงยีนไปจำนำอ่ะนะครับก็คือจำนำแล้วพอมีเงินก็ไปถอนอ้าวป่วยอีกแล้วจำนำอีกแล้วอะไรหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แกก็หมดสิ้นหนทางนะครับ แกก็เลยไปจุดธูปกลางแจ้งนะครับแล้วก็ยกให้เป็นหลวงพ่อโสธรยกให้เป็นลูกหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วตั้งแต่นั้นมานะครับแล้วก็ไม่ได้แค่ผมหายป่วยนะครับชีวิตแม่ก็ดีขึ้นนะครับแล้วแกแบบขนาดเป็นคนจนนะครับตอนแรกๆก็ไม่ค่อยมีก็จนแบบทุกปีนะครับเนาะสมัยก่อนมันก็รถรามก็เดินทางไม่ค่อยสะดวกทุกปีแกต้องหาเงินแบบเหมารถนะครับ เหมารถพา ผมอะไปไหว้หลวงพ่อโสธรทุกปีนะครับแล้วผมก็ทำมาจนทุกวันนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็คืออย่างน้อยๆต้องไปทุกปีนะครับเนาะอย่างน้อยๆก็ไปถวายนางรำไปถวายไข่ไปถวายอะไร นะครับ ก็จะไปทุกปีเหมือนกันนะครับจนมาถึงป่านนี้นะครับเนาะก็นี่แหละครับ เหตุว่าทำไมถึงต้องเป็นพร เก่งพรพ่อโสธรนะครับไม่ใช่แบบผมดูหลวงพ่อโสธรเก่งผมเป็นหลายสายตรงหลวงพ่อโสธรนะผมอยู่8 ริ้วผมอยู่เมืองฉะเชิงเทราไม่ใช่นะครับมันเป็นเหตุเพราะอย่างนี้นะผมดูไม่เป็น นะครับแล้วตอนเนี้ยนะครับ เห็นวงการพระเครื่องมันก็มีฉายานะครับอาจารย์บอยถาอาจารย์โทนบางแคอะไรเงี้ยอาจารย์ เปียกปากน้ำอะไรเขาก็มีฉายานะครับแล้วผมก็แบบ ผมก็ สิ่งที่ผมศรัทธามาตลอดนะครับผมก็เลยหลวงพ่อโสธรเนาะเราจะมาแบบมาศึกษามาสะสมพระเครื่องนะล่ะครับนั่นก็เป็นแบบที่เขาทำกันนะครับ เราก็ ก็เราสิ่งแรกที่เราศรัทธาแล้วมันทำให้เราเป็นตัวตนของเราอย่างเงี้ยนะครับมันก็หลวงพ่อโสธรนะครับมันก็เลยเป็นเนี่ยแหละครับเก่งพรพ่อโสธรนะครับมันก็แค่นั้นเองนะพี่นะไม่ใช่ว่าผมเป็นสายตรงท่านอะไรท่านนะครับก็คือผมอันนี้กับท่านมันตั้งแต่เด็กๆนะครับเนาะตั้งแต่แบบก็แม่ก็ต้องมีเหตุอย่างนี้แหละครับ มีเหตุอย่างนี้แหละนะครับถึงให้เป็นแบบเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมนะ <coughs> นะครับ ก็มานะพี่นะครับ มาลงกล้องกันนะครับพระปิดตาเมืองชลบุรีนะครับนะนี่ เนื้อผงผสมว่านนะครับนะลงชะแลกนะครับ ดูชะแลกโหดๆนะครับชะแลกโหดๆก็หลวงพ่อสดนะครับเห็นไหมครับ พิมพ์ไปทางเมืองชลนะครับนะ นี่นะครับแล้วดูชะแลกนะครับนะ แล้วดูเนื้อผงผสมว่านนะครับนะครับผมดูไปทางก่อนปี 2500 นะครับเพราะหลวงพ่อสดท่านมรณภาพปี 2502 นะครับกรรมวิธีการท่านเนื้อหาท่านเนี่ยครับคล้ายๆพระผงวัดปากน้ำเลยดูนะครับพี่ เห็นนะครับอันนี้เป็นผงผสมว่านนะครับมันไม่ขาวจั๊วนะครับเห็นไหมครับ จะออก น้ำตาลอ่อนๆนะครับเห็นไหมครับ มวลสารแก่นะแก่มวลสารด้วยนะแล้วดูชะแลกนะ นี่นะครับนี่ ดูนะครับ เนื้อหาแท้ดูง่ายไม่นี่นะแท้ดูง่ายนะครับนะ เนี่ยนะครับผงผสมว่านนะครับ พระปิดตาเมืองชลบุรีนะครับน้องเมตตาทุกรุ่นมันมีนะเมตตาทุกหลวงพ่อนะครับท่านเป็นเหมือนแบบ ท่านแบบเขาจัดให้มาก็คือท่าน เหมือนแบบสืบทอดวิชากันนะครับเนาะแล้วก็แบ่งมวลสารกันนะครับ เมตตาไม่แพ้กันนะพี่นะ เพิ่งสังเกตนะพี่เพิ่งสังเกตนะครับดูข้างล่างนะครับเนาะผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับนะดู มีเลี่ยมมีร่องรอยการเลี่ยมใช้เก่าเลยนะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับข้างล่างเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมีร่องรอยการเลี่ยมใช้ด้วยนะครับ ดูชะแลกพวกนี้นะครับ ชะแลกอย่างเงี้ยพี่ลองไปดูนะครับลอง search Google ดูหลวงพ่อสดนะครับแทบไม่ต่างเลยนะครับ เหมือนมากนะครับ น่าจะยุคเดียวกันนั่นแหละนะครับก่อน 2500 นะครับผม นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับดูคราบชะแลกนะครับโหดจริงนะครับ เนี่ย นี่นะวันนี้นะครับแล้วก็ ดูนะครับด้านหลังนะครับเนาะ ด้านหน้านะครับ ก็นะวันนี้นะผมบอก <coughs> มันจะมีเม้น แบบไม่ใช่ช่องผมหรอกนะครับมันจะมีเม้นแบบช่องอื่นอาจารย์คนอื่นนะครับแต่บางทีเขาก็แบบว่านะครับ คือเขาถามเพราะความไม่รู้นั่นแหละนะครับเนาะเราก็ผมก็ <laughs> มันไม่ใช่เม้นของผมหรอกแต่ผมก็อยากจะแบบบอกเพื่อนพี่ที่ติดตามผมแล้วกันนะครับทำไมถึงเขาถามประมาณว่า นะครับทำไมถึง พระไม่รู้ที่อ่ะนะครับทำไมพระไม่รู้ที่ทำไมถึงรู้ว่าแท้อะไรอย่างประมาณนี้นะครับนะครับ ผมอยากจะบอกนะครับว่านะครับเนาะมันเหมือนเหรียญบาทหรือเหรียญ5ถูกไหมครับเหรียญบาทเหรียญ5นะครับเนาะมันจะมีเห็นไหมครับ มันจะมีปีพศถูกไหมครับปีพศด้านหลังถูกไหมครับ นะครับจะมีปี31 41เราไปดูเหรียญ5ก็ได้เหรียญบาทก็ได้เหรียญ10ก็ได้นะครับปีพศมันไม่ตรงกันหรอกครับนะครับแต่ทำไมเราถึงรู้ว่าแท้ทำไมเราดูด้านหน้าว่าแท้ทั้งที่ด้านหลังผลิตปีคนละปีถูกไหมครับ เขามีเนื้อหาครับพี่เขามีเนื้อหาแล้วก็มีแบบที่เราให้เราดูรู้ว่าเป็นเหรียญ5แท้เหรียญ10แท้คือถูกไหมครับ นะครับบางทีเราไปขุดเจอเขาไปขุดเจอไหมครับพีระมิดนะครับมันรูปทรงไม่เหมือนกันทำไมเขาถึงรู้ว่าแท้เพราะมันมีความเก่าไงครับนะครับแล้วก็เมืองเก่าเมืองโบราณมันไม่มีบ้านหลังไหนเหมือนกันหรอกถูกไหมครับ เขามีธรรมชาติที่ ยังไงดีให้เราดูรู้นะครับนะว่า เหรียญ5นะครับเหรียญ5นะครับปี41ปี51ปี21หรือไม่ก็ นะครับเหรียญบาทสมัยก่อนนะครับที่เป็นตาคุดตาอะไรนะครับที่เป็นตานู่นตานี่เห็นไหมครับนะครับแค่ด้านหน้านะครับด้านหลังก็จะเป็นตาคุดบ้างเป็นตาแผ่นดินบ้างเป็นตาอะไรทำไมเขาลุงถึงรู้ว่าเหรียญบาทแท้คือถูกไหมครับมันมีธรรมชาติมันมีความที่แบบเนื้อหาถูกไหมครับธรรมชาติเราถึงรู้ว่าเป็นเงินแท้นะครับเหมือนกันนะครับนะนี่ แล้วก็มาธรรมชาติพระแท้ถูกไหมครับที่ผมพูดตลอดนะครับนะครับ ว่านผง ชินลักเชือกมันมีธรรมชาติเหมือนกันนะครับแต่พิมพ์ที่เราไม่เคยเห็นนะครับเนาะ พิมพ์ที่เราไม่เคยเห็นนะครับมันก็ถึงเขาก็ถึงรู้ว่าแท้แท้ไม่รู้ที่ไงนะครับก็ดูนี่นะดูชะแลกนะครับดูชะแลกโหดๆเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับ ชะแลกเก่าๆโหดๆแล้วก็ผงผสมว่านอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เนี่ยนะครับถ้าคนเห็นพระบ่อยๆนะครับก็เหมือนผมพูดว่าหลวงพ่อสดนะครับพระลงชะแลกถูกไหมครับแล้วดูชะแลกอย่างเงี้ยแล้วลอง search ไปดูใน Google ก็ได้ไปดูชะแลกของหลวงพ่อสดนะครับแล้วก็ดูเนื้อหาอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เนี่ยเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็ถึงว่าเป็นพระแท้ไง นะครับมันมีเหตุและผลไหมพี่นะมันศึกษาได้พี่นะความรู้มันต้องบอกมันถ่ายทอดได้นะครับถ้ามันถ่ายทอดได้มันไม่ได้เรียกความรู้ครับมันเรียกความเชื่อ นะครับพออ้างพอถามไปถามมาว่าเฮ้ยมันแท้ยังไงอ๋อไม่รู้ไอ้ลุงคนนั้นบอกไอ้ลุงคนนั้นบอกมันอย่างนี้ว่ามันแท้แต่ไม่รู้เหตุว่า จะบอกคนที่เขารับฟังยังไงนะมันมีหลายคนพี่นะที่เขาเลิกเล่นพระไปนะครับเพราะแบบไอ้คนนั้นก็บอกอย่างนั้นไอ้คนนี้ก็บอกอย่างนี้ไอ้หนังสือนั้นก็บอกอย่างนี้แต่ไม่สามารถทำให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ เขาอยากรู้นะครับพอจี้ไปจี้มาก็อ๋อไม่รู้เขาเล่นกันมาอย่างเงี้ย อ๋อไม่รู้เขาเล่นกันมาอย่างงู้น อย่างนั้นเขาเรียกความเชื่อครับ เชื่อว่าแท้ครับ ถูกไหมครับ กับสิ่งที่ ผมพูดนะครับผมพูดก็เหมือนผมไม่ได้แบบวิเศษวิโสอะไรนะครับผมก็พูดให้ฟังในสิ่งที่ผมเห็นนะครับเห็นไหมครับ นะครับก็ท้าให้ไปดูชะแลกของหลวงพ่อสดถูกไหมครับแล้วก็ดูเนื้อหาอย่างเงี้ย นะครับ พระเครื่องเห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันเก่าอยู่แล้วมันเก่าแท้อยู่แล้วนะพระเครื่องนะมันไม่ได้แบบ เขาไม่ได้แบบต่างจากเสื้อผ้าต่างจากบ้านต่างจากรถนะครับในความหมายของ ในสิ่งที่เราจ่ายเงินซื้อไปถูกไหมครับเราจ่ายเงินซื้อไปทำไมอ่ะทำไมบ้านคุณบอกได้ล่ะครับว่าคุณซื้อเพราะอะไรถูกไหมครับ มีใครบ้างครับซื้อบ้านซื้อรถอ๋อเพราะไอ้นั่นบอกให้ซื้อ เพราะไอ้นั่นบอกว่าดีถูกไหมครับเห็นหาข้อมูลกันจังเลยครับบ้านโซนนี้น้ำท่วมไหมแม่งซุดไหม ถูกไหมครับ ซุดไหมวะน้ำท่วมไหมวะประปาถึงไหมวะ น้ำทะเลหนุนไหมวะถูกไหมครับทำไมหาข้อมูลกันได้ล่ะครับทำไมถึงบอกได้อ๋อซื้อมาอ๋อตรงนี้น้ำไม่ท่วม ตรงนี้ที่ถมไม่นานละ ตรงนี้มีบ้านมีระบบอีโคนะระบายความร้อนใต้หลังคาถูกไหมครับทำไมถึงพูดได้ครับซื้อรถ อ๋อไฟฟ้านะเว้ยไฮบริดนะเว้ยมันเป็นแก๊ส นี่ใช่ไหมครับ แต่ทำไมถึงพระเครื่องทุกวันนี้มันก็ราคาไม่ได้ถูกกว่าบ้านกว่ารถครับบางองค์นะครับแต่ทำไมถึงตอบไม่ได้ครับว่าซื้อเพราะอะไร มันดีเพราะอะไรสิ่งที่คนควรจะซื้อ เนี่ยชิ้นเนี้ยนะครับที่ควรจะซื้อเพราะอะไร นะครับอะไรก็ไม่รู้เขาเล่นกันมาอย่างนั้นนะมันเหมือนกำปั้นทุบดินนะครับมันเหมือน พอคนฟังแล้วเขาไม่เก็ต เขาไม่เข้าใจกับสิ่งนั้นนะครับเขาไม่เข้าใจกับสิ่งนั้นมันก็ เขาก็เลิกเขาก็ถอยออกมาถูกไหมครับเพราะเขาคิดได้ว่าเงินคือเงินเขาแท้แต่สิ่งที่เขาซื้อเขาบอกไม่ได้ว่า แท้เพราะอะไรนะครับมันก็เป็นอย่างนี้เองนะครับเนาะนะครับตั้งต้นใหม่พี่ตั้งต้นใหม่นะครับ สิ่งที่เราจ่ายเงินไปนะครับเราต้องบอกตัวเองได้ว่า เราต้องซื้อเพราะอะไรถูกไหมครับหรือไม่คนขายก็เราต้องขายได้เพราะอะไร ถูกไหมครับ นะครับเราต้องบอกเขาได้นะครับเนาะมันเป็นสิ่งที่แบบ ยังไงดีครับในการซื้อขายมันต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าทุกอย่างนะครับเนาะ คุณเป็นเซลล์ขาย บ้านขายรถขายนู่นขายเครื่องกรองน้ำเกิดอะไรคุณไม่รู้สรรพคุณกับสินค้าคุณนะครับ มันจะมีใครขายคุณนะครับเนาะบางทีเดินไปขายเครื่องกรองน้ำ ซื้อไหมครับซื้อไหมครับ อันนั้นอันนี้ซื้อไหมครับซื้อไหมครับแต่บอกสรรพคุณไม่ได้ว่าเครื่องกรองน้ำมันดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไงมันดีกว่า คุณต้องซื้อเพราะอะไรนะครับมันมีเหตุและผลของมันนะครับนะมันมี โอเคนะมันมีนะก็ขอบคุณนะครับวันนี้ก็เอาละนะครับก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับนะที่ แวะเข้ามารับชมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับแล้วก็ใครเป็นพี่ที่เข้ามาใหม่หรือหลงก็มาใหม่ละกันนะครับเนาะ นะครับถ้าพอจะได้ความรู้พอจะได้แนวทางในการสะสมพระนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยละกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ